นะครับคุณผู้ชมครับ คือนายการนองนุชนะเขาเป็นกำนันตำบลธงธานีอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ก็ นำผู้นำชุมชนไปสำรวจความเสียหาย และก็ดูอาการของลูกหมูในฟาร์มหมูครับ ที่ตั้งอยู่กลางทุ่งนอกหมู่บ้าน หลังจากที่ว่าก่อนหน้านั้น รับแจ้งจากเจ้าของฟาร์มหมูว่าหมูในคอกเนี่ยเกิดอาการติดเชื้อ ไม่ทราบเชื้อและก็ชื่อของโรคดังกล่าว พอเกิดอาการป่วยตัวก็จะเริ่มเป็นสีแดงทั้งตัวแล้วนะครับ แล้วก็เกิดเป็นตุ่มแดงตามตัวขึ้นมา จากนั้นไม่นานก็จะเกิดผิวช้ำเขียว เริ่มต้นที่ใบหู แล้วก็ลามไปทั่วเลยละครับ จากนั้นมีอาการเหนื่อยหอบด้วย ไม่กินอาหาร แล้วก็นอนซมไม่ลุก แล้วก็มีเลือดออกจมูก ไม่นานก็ทยอยตายโดยที่ไม่มีทางรักษา แม้ว่าเจ้าของคอกจะหายามารักษาก็ไม่หาย แล้วก็ทยอยตายไปวันละหลายตัวจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยนะเหลือเพียงลูกหมูเพียง 6 ตัวที่มีอาการหนัก แล้วก็ไม่มีทางรักษาด้วย ด้านนายปัญญามูลคำกาเจริญปศุสัตว์จังหวัดร้อยเอ็ดก็บอกว่า จากการลงพื้นที่เนี่ยนะครับสอบสวนโรคก็ทราบว่าสาเหตุของการเกิดโรค และแพร่เชื้อโรคในสุกรน่าจะเป็นโรคที่เรียกว่าเพิร์สนะฮะ ซึ่ง เป็นโรคที่ระบาดเกิดกับทั้งผิวหนัง และก็ระบบทางเดินหายใจ และระบบทางเดินอาหาร ซึ่งเกิดการแพร่ระบาดเมื่อต้นปีนี้นี่นะครับ
จากการที่มีพ่อค้าค่ะเขานำลูกสุกรจากนอกพื้นที่เอามาจากจังหวัดชายแดนนะคะเข้ามาในพื้นที่นะคะ400ตัวมาเช่าฟาร์มพักเพื่อขายในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดโดยไม่ได้รับอนุญาตการเคลื่อนย้ายสัตว์นะคะซึ่งทำให้เกิดการติดเชื้อกระจายไปยังฟาร์ม6แห่งในพื้นที่5อำเภอก็คือในอำเภอศรีสมเด็จอาจสามารถเชียงขวัญโพนทองอำเภอละ1ฟาร์มแล้วก็ที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดอีก2ฟาร์มนะคะซึ่งทางปศุสัตว์ก็ได้ดำเนินคดีกับผู้นำเข้าโดยผิดกฎหมายแล้วแต่ล่าสุดกลับพบว่ามีการระบาดเพิ่มในเขตอำเภอทวัชบุรีด้วยอีกแห่งหนึ่งก็เร่งส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปเก็บตัวอย่างเชื้อมาตรวจพิสูจน์ให้เกิดความชัดเจนกันซึ่งก็น่าจะทราบผลกันภายใน3วันค่ะ